สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเอ็มอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปฝึกนับตัวเลข 1 ถึง 10 กันค่ะ และพร้อมกับนับจำนวนผลไม้ด้วยค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มนับพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 one แอปเปิ้ลหนึ่งผล 2 two แอปเปิ้ลผลที่หนึ่ง แอปเปิ้ลผลที่สอง 3 three แอปเปิ้ลผลที่หนึ่ง แอปเปิ้ลผลที่สอง แอปเปิ้ลผลที่สาม 4 four แอปเปิ้ลผลที่หนึ่ง แอปเปิ้ลผลที่สอง แอปเปิ้ลผลที่สาม แอปเปิ้ลผลที่สี่ 5 five แอปเปิ้ลผลที่หนึ่ง แอปเปิ้ลผลที่สอง แอปเปิ้ลผลที่สาม แอปเปิ้ลผลที่สี่ แอปเปิ้ลผลที่ห้า หก Six. แอปเปิลผลที่หนึ่ง แอปเปิลผลที่สอง แอปเปิลผลที่สาม แอปเปิลผลที่สี่ แอปเปิลผลที่ห้า แอปเปิลผลที่หก เจ็ด Seven. แอปเปิลผลที่หนึ่ง แอปเปิลผลที่สอง แอปเปิลผลที่สาม แอปเปิลผลที่สี่ แอปเปิลผลที่ห้า แอปเปิลผลที่หก แอปเปิลผลที่เจ็ด แปด Eight. แอปเปิลผลที่หนึ่ง แอปเปิลผลที่สอง แอปเปิลผลที่สาม แอปเปิลผลที่สี่ แอปเปิลผลที่ห้า แอปเปิลผลที่หก แอปเปิลผลที่เจ็ด แอปเปิลผลที่แปด เก้า Nine. แอปเปิลผลที่หนึ่ง แอปเปิลผลที่สอง แอปเปิลผลที่สาม แอปเปิลผลที่สี่ แอปเปิลผลที่ห้า แอปเปิลผลที่หก แอปเปิลผลที่เจ็ด แอปเปิลผลที่แปด แอปเปิลผลที่เก้า 10 10 แอปเปิลผลที่หนึ่ง แอปเปิลผลที่สอง แอปเปิลผลที่สาม แอปเปิลผลที่สี่ แอปเปิลผลที่ห้า แอปเปิลผลที่หก แอปเปิลผลที่เจ็ด แอปเปิลผลที่แปด แอปเปิลผลที่เก้า แอปเปิลผลที่10เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นับกันได้ไหมเอ่ย ฝึกนับบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆ สำหรับคลิปนี้ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย